สวัสดีครับพี่น้อง ช่างเดช ชาแนล ครับ มื้อนี้เราก็สิเฮ็ด กับข้าวกับน้ำสู่กันกินนะพี่น้องมื้อนี้สิ ก้อยปลาคือเก่าแหละครับ แล้วพอดีได้ปลามาบ่าวเขียวกำลังสิก้อยสู่กิน อ่าติดตามชมกันเลยครับพี่น้อง พุ่น บ่าวเขียวกำลังสิแล่เนื้อมัน กำลังสิ เฮ็ดลาบแซ่บๆมื้อนี้เนาะเขียวเนาะ
ครับ
เอ้ย ก้อยก้อยว่าซั่น
ก้อยแซ่บๆอันนี้
อืม มือกุกคนเก่าคนเดิมพี่น้อง เราสิก้อยสู่กินแซ่บๆเราเคยเฮ็ดสู่กินเทื่อนึงโอ้ยติดใจก็เลย บอกยายซื้อหาซื้อปลามาก้อยสู่กินให้บ่าวเขียวก้อยสู่กินอีก บักนาวเราหลายบ่ล่ะฮึ
ใช่ครับ
เดี๋ยวอยู่ทางบ้านเดี๋ยวไปบอกเขาไปเอา ต้มน้ำหัวต้มกระดูกมันเนาะสดน้ำ
แล้วมันนั่นเนาะ
แซ่บเลย อืม กำลังสิแล่เอาเนื้อมันพี่น้อง ต้องแล่เอาเนื้อมันมาหั่น มาซอย แต่ว่าตอนนี้ยุงกำลังอาละวาด สาวพรไปไสมาเนาะสาวพร
ชื่อเขา
เฮ็ดแซ่บๆจักบาทพี่น้องเอ้ย มาเด้อมากินนำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เราก็ มี อาหารเกิดเมนูลาบปลาพี่น้อง มาเด้อกินนำกัน เอาเดี๋ยวเรากำลังสิแล่เอาเนื้อมัน ตัวใหญ่เติบนี่ ส่ำตัวมื้อนั้นเด้เนาะ
ครับ โลนึงมัน นี่โลตัวละโลกว่าพะเนาะ
อืม ปลาช็อตบ่ดอก บ่ได้ถามเพิ่น
เบิ่งเชนนี่
ไอ้ตาบ้านมีบักนาวบ่ล่ะ บ่มีไปเอาบอกยายอังเอาให้ไป
พออยู่บ่
มันสิพอบ่ มื้อนั้นเราใส่จักหน่วยน่ะ เออไปขอยายอังอีกจักสามหน่วยสี่หน่วยก็ได้ไป กำลังซอยพี่น้องมาเนี่ย เราสิซอยเป็นฝานเป็นฝานนะ ต้องซอยบางๆเอาไปก้อยคั้นบักนาวคั้น อิหยังเกาะโซดา อืม อืม
ยุงเริ่มมา
อืม ครับมายุงมาแล้ว ปลานี่ยุงมันหลายตัวเก่าเดะ พู้น เบิ่งพี่น้องพู้น
หือ
คนนั่งเฝ้าพี่น้อง
อยู่อะไรขี้ให้ออกนำ
หือ สีบ่ โอ้ยเอาไปมันแม่นบ่ล่ะว่าเขียว ไปเอาอั่น ไม้มาเป็นหยัง อันเก่าเราน่ะเฮ้ยกลับทางกันเบิ่งกันน่ะ เขียงเราไปไสซั้น เขียงน้อย เอ้าคือบ่เอาไว้วะ
แล้วเตียงใหม่
กำลังสิ ล้าง กระดูกไปต้มพี่น้องนะ ล้างกระดูกไปต้ม
มีบ่เดี๋ยว
ล้างอีกน้ำไม่ได้แซลมอนมันจะเข้าเลย เฮ็ด แซ่บๆคือมื้อนั้นนะสุดยอดเลยมื้อนี้ ถือผ้าห่มซะ ซ้ำบ่ซักล่ะ อืม ล้างอีกน้ำหนึ่ง บอกว่าจะเอาแฟบมาล้าง
ใส่แซ่บไปกินนั่นแหละ
เทถิ่มเลยเอาตะเขียว ว่าจะเอาแฟบมาล้างคือซักผ้าสะดอก เดี๋ยวแต่เบิ่งบัดเอาลงหม้อเลยพี่น้องบัดนี้
รกรัง
อืมน้ำต้มก็ฟดแล้วเอาปลาลงเข้าบัดนี้ คือมืดตึบแท้เนาะอืม นั่น เดี๋ยวรอถ้ากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แซ่บๆนำกันโลดมื้อนี้ นั่น
น้ำหน่อยบ่พอแล้วเนาะ
หน่อยอยู่ดิเดี๋ยว ทำมันก่อนก็ได้ หรือสิเติมอีกพอดีแล้วมั้งพอ
พอแล้วเติมมันสีขาว
อืม
น้ำผัก
เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดสุกเนาะพี่น้อง คั้นน้ำบักนาวออกเลยพี่น้องบัดนี้ หลังจากเขาแช่โซดาลงมานี่ ต้องแช่น้ำโซดาก่อนเด้พี่น้อง เราต้องฆ่าเชื้อให้ก่อนมันต้อง บัดนี้เราก็บีบน้ำบักนาวใส่เกลือผสมเราก็คั้นน้ำมันออก เห็นเราเฮ็ดเทื่อหนึ่งแล้วก็เลยจำได้ เนื้อมันจะขาวนวลเลยพี่น้อง บีบน้ำบักนาวใส่แล้วก็สิบีบน้ำคาวมันออก โอ้เฮ็ดดีตั่ว สิบ่มีกลิ่นคาวปลาเลยเดะพี่น้องเคยกิน เทื่อหนึ่งแล้วติดใจจั่งว่า เลยซื้อมาเฮ็ดอีกรอบสอง หาแนวมาใส่แหน่ซะก่อน เอาจานมาแหน่มีบ่ เอาบัดนี้เราก็ ถ้าเบิ่งบัดลาบเลยเด้อพี่น้อง ยาวไปแบบหม้องลาบเลยบัดนี้เราคั้นอยู่ คั้นน้ำมันออกเป็นปั้นเป็นปั้น
โอ้ยุง
แต่ว่าตอนนี้ยุงหามแล้วพี่น้องเอ้ย มาในเวลาปรุงแล้วพี่น้องบัด ยอดไปเลยเฮ็ดไปโลด เทลงเบิ่นบ่บวก
ว่าแล้ว ตดเมื่อคืนนะ
รถใส่กันโลดเนาะมื้อเช้า
ใส่
สาวควันมาปรุงจั่งสะใจ
ไง
มื้อนี้ชมฝีมือช่างไอ้ตะเขียวมื้อนี้บ่าวเขียวมื้อนี้ สุเทื่อมีแต่สาวพร
เหยาะน้ำ เหยาะน้ำปลาร้านิดนึง
ใส่เอาใส่เอาใส่
ใส่
เป็นขวดบ่ล่ะบ่เป็นขวด
เข้มนะ
มาดำปลาสดๆอันนี้
อันนี้ได้มาไสนี่
เออเมืองใหม่แซ่บเลย
บ่ เอาอีก
หอมบ่
อ๋อใส่
เออได้ละได้บ่ล่ะ พอ หอม หอมแล้ว อุ้ยหอมห่วยๆเลย
กินแต่ไก่และ
อืม
โอ้ยลงเอาอันนั้นก่อนลงเอาตรง ลวกกันก่อน
เป็นตากินแล้วเด้พี่น้องเป็นตาแซ่บแล้วเด้เราคือบ่เอามือคั้นวะ
มีถุงยาง
บ่มีวะนี่เด้
เอาใช้ใจกระติก
ถอกทิมก็ได้นานก็ได้
เทลงโลดเทลงโลด
เยอะเกินเลย
มีน้ำบ่บ่มีก็เทออก เดี๋ยวรอ ถุงยางพี่น้อง คั้นมันจั่งอันนั้นเข้าพริกเข้าเกลือ เออนี่แหละ แจ่งๆแล้วก็แจ่งๆลาบงัวครับ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บเดะ ชิมเบิ่งก่อนบัดนี้
ชิมดู
จาง
น้ำปลาใช่ปะ
น้ำปลา มา
เอาบ่
มา เอาเลยบัดนี้เดี๋ยวรอเบิ่งบัดกินเด้อพี่น้องบัด มาพี่น้องเรียบร้อยแล้วบัดนี้ อืม
มาเด้อพี่น้อง
ต้มปลา ลาบปลา ก้อยปลา ผัก ผักลวกก็มี มาพี่น้องมาบัดนี้มา มาเบิ่งกันเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไปนะมัน
มาพี่น้องมา เอาทุกอันต้องมาสูใจแล้วปรุงเพิ่มอีก อืม
แจวก็มีกระบองตำเองเขานะ
อืมบักม่วงเหี่ยวพี่น้อง คือบ่แบ่งแบ่งแบ่งแล้วบัดนี้
บ่แบ่ง
มันสิบ่เบิด
บ่มีป่วย
บ่ มันได้ถ้วย อืมนะ
นี่แบ่งให้ถ้วยดิ
อืมเทลงนั่นล่ะอืม เทลงเบิด แบ่งไว้ นี่เป็นเงื่อนกิน มันบ่ดีเขาว่า อืมต้มก๋วยเตี๋ยว
ปลาผสมแล้วว่า บีบจนว่า
มันหลายนะกินมันตก
อืมแซ่บพี่น้องมาเลย
หมอ
ม่วนผักใส่พี่น้อง โดนๆได้มากินข้าวร่วมพากับ บ่าวเขียวสาวพรพี่น้อง ช่วงนี้กำลังงานเข้า บ่ได้มีเวลามาหากัน พ้อกันได้อยู่ในในปั๊ม ทำงาน บ่ค่อยได้เว้ากัน เว้ากันหลายบ่ได้สาวพรแล้วบอกเลข ตอนมื้อแลงมันก็ได้ เด็ดๆแล้วล่ะวะ เพิ่นขึ้นมาให้โชคให้ลาภเลยล่ะ อืม กินยังก็กัดกันให้ยุ่งนะ มาเปลี่ยนมุม
กินก้อยปลาเด้อพี่น้อง
บอกแง่แนว ยังบ่มีไม้มันบ่เข้าปานใด
บ่ บ่เป็นเว้าซื่อๆ
น้ำตัวหมูอะไรยัง
เอาไว้ไว้ค่ะ
ขอเลข
โอ้
เจ้า มันบ่สิเห็น แต่ว่าได้เล่นของกัน
โอ้ยรอให้ค่อยเด็ดเลยจะค่อยเอาบ่ได้ งวดงวดสามศูนย์ ยันบ่อิ่มพี่น้องซื้อเขามาห้าห่อ
เนี่ย
กินหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวกินด้วยกัน เป็นถ้วยที่สอง กินกล้วยป่า ได้อ่างว่ามีหมูพริกอยู่เลย ตัวมากัดใส่ อืม ลองดูเลย
มะเขือกรอบกรอบ มะเขือบ้านเฮาเนี่ย
ใส่พริกใส่รสผัก เข้ากันเลย จับบ่
แซ่บ
เป็นพี่น้องแม่บัดอยู่ใกล้ละ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวสาวพร กับบ่าวเขียว
กิน
ก้อยปลาพี่น้องก้อยปลาคุยครับใหญ่ๆเลย
แซ่บแซ่บ
อืม อืม บ่แซ่บจังได๋ แป้งนัวเบิดสองห่อพี่น้องนะ
นัวหมดเป็นถ้วยดิ
อยู่มาส่วนไปตลาดน้ำอยู่บ่ไปหรอก ตื่นสวย
ตลาดนะ
แซ่บไปเนาะมันน้ำต้มเข้ามาอีกนะ เบิดเลยวะ
อิหยัง
โอเคป่ะ ส่วนน้ำต้ม ต่อไป รสชาติแบบบ้านๆได้นะ แบบบ้านเฮาเลย เอาน้ำพริกก่อน
อืมเปิด
เบิ้ลหรือเปล่า
ยังอยู่บ่
ยังเพิ่ม
เบิ้ลหรือเปล่า
คุณเลย
เอามาเอามา
พริกน้อยเดี๋ยวไป ยำก็หวานเลยสิมันนะ
อิ่มแล้วพี่น้อง
อิ่มแล้วพี่น้อง
แซ่บคือเก่า ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง ก้อยปลา คั่นบักนาว
เสโซดา
สาวพรเรากินได้หลายผลเรากินข้าวเบิดสี่ห่อแล้ว
ห้าห่อ
ห้าห่อ
จำบ่อิ่ม
ปลา คนคุยหน่อยกินหลายหลายพี่น้อง มันนี่สิลงคลิปไปได้พี่น้องบัดนี้ ลาไปก่อนคลิปนี้ เอาไว้คลิปหน้าคอยเบิ่งกันใหม่ มาเฮาสิเฮ็ดหยังให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อาคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ขอบคุณหลัายๆที่ติดตาม
บ